เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกนะคะ วาระทั่วไปค่ะ รับซื้อเหรียญละสี่บาทค่ะ วาระ ที่รับซื้อแพงก็จะมีเนี่ยค่ะ โปรยข้าวนะคะ รับซื้อยี่สิบบาท และเสด็จนิวัตรับซื้อยี่สิบบาท ดับเบิลยู เอช โอ ด้วยค่ะ เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกนะคะ วาระ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท หรืออนามัยโลกนะคะ รับซื้อยี่สิบบาท มี ดับเบิลยู เอช โอ ยี่สิบบาท โปรยข้าวยี่สิบบาท เสด็จนิวัตยี่สิบบาทอื่นๆนะคะ เหรียญละสี่บาทค่ะ เหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนพศสองพันห้าร้อยนะคะ เน้นย้ำนะคะสองห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ ไม่ใช่สองห้าศูนย์ห้านะสองห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ ส่วนสองห้าศูนย์ห้าเหรียญละสี่บาท เหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกค่ะ วาระนะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าครบพระชนพรรษาสามรอบค่ะ รับซื้อเหรียญละสิบบาทนะคะ ส่วนเหรียญอื่นๆนะคะ รับซื้อเหรียญละสี่บาท เหรียญกระสาบที่ระลึกนะคะ ชนิดราคาหนึ่งบาท วาระเสด็จนิวัตพระนครเป็นเหรียญกระสาบเหรียญแรกเหรียญกระสาบที่ระลึกเหรียญแรกของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ คู่พระราชินีนะคะ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เหรียญกระสาบที่ระลึกชนิดราคาหนึ่งบาท อนามัยโลกหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ส่วนเหรียญหนึ่งบาทวาระรวมๆทั่วๆไปค่ะ รับซื้อเหรียญละสี่บาท ค่ะเหรียญแบบนี้ก็เอามาให้ดูได้ค่ะ มาดูนะคะว่าอันไหนรับไม่รับค่ะ บางทีท่านไม่รู้หรอกเนาะว่าป้านารับซื้ออะไรบ้างแบบนี้นำมาได้ค่ะนำมาให้ป้านาตีราคาได้ค่ะ รับไม่รับป้านาจะบอกไปเลยค่ะ ร้านป้านานะคะ รับซื้อเหรียญค่ะเหรียญตามที่เห็นนี่เลยนะคะ เนี่ยนำมาขายได้เลยนะคะ มาให้ป้านาตีราคาค่ะป้านาก็จะแยกราคาให้ว่าเหรียญไหนรับซื้อราคาเท่าไหร่ค่ะ พอใจขายก็ขายไม่พอใจเอากลับบ้านได้ค่ะ ร้านป้านารับซื้อเหรียญอยู่ตลาดไทยโซนคลองถมเป็นตลาดนัดค่ะ บริการรับซื้อนะคะ รับตีราคาประเมินราคาฟรีบรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เอามาให้ป้านาตีราคาได้ค่ะ รวมทั้งสิ้นนะคะ บินนี้นะคะ คิดเสร็จนะคะเนี่ยค่ะเหรียญประมาณนี้ค่ะเหรียญเหรียญเยอะแยะมากมายแล้วเราก็จะแยกราคาให้นะคะ อันนี้ราคาเท่านี้นี่ราคาเท่านี้ค่ะอ่ารวมทั้งสิ้นนะคะ บินนี้จบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ นี่นะคะเอาถ่ายรูปไปเลยค่ะ ถ่ายรูปไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โอเค เรียบร้อย รับเป็นเงินสดใช่ไหมคะไม่ไม่โอนนะคะ รับเป็นเงินสดค่ะ รับเป็นเงินสดนะคะ ทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะนับให้ครบนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเงินสดค่ะ อย่างเดียวสองร้อยเหรียญมาจากไหนคะ โอ้ยุทธยาโอเคได้เลยเนี่ยสองร้อยเหรียญสี่พันไม่ต้องนับโอเคเนาะจบเนาะรับเงินนับตังค์ครบแล้วใช่ไหม ค่ะครบแล้วเนาะเออสี่พันบาทโอเคมีมีเอามาอีกนะค่ะขอบคุณมากค่ะมีเอามาอีกเอามาได้เลย ดูนะคะตังทอนรับตังทอนมาพลิกดูพศอย่างที่พนาถบอกเลยนะคะเนี่ยค่ะสิบบาทปีสามหนึ่งพี่ก็เจอเองค่ะได้เจ็ดร้อยบาท